วันนี้นะคะเรามาเดินงานไทยเที่ยวไทย แล้วก็อย่าลืมใช้สิทธิ์บัตรเครดิตกันด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของอันนี้จะเป็นบัตรของกรุงศรีเนาะทุก ห้าพัน บาทจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อย บาท แต่สูงสุดไม่เกิน หกร้อย นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ยังได้แถมตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นครีมกันแดดนะคะ อันนี้ให้ หนึ่ง เซตนะสำหรับ ห้าพัน บาทขึ้นไปต่อท่านนะ หนึ่งสิทธิ์ต่อ หนึ่ง ชุดนะ แล้วก็นอกจากตรงนั้นนะคะ เราจะมีอันนี้จะเป็นในส่วนของ เอส ซี บี นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ดูโปรแกรมได้เลยทุก ห้าพัน บาท หนึ่งร้อย บาท เรามีส่วนร่วมกัน ก็จะมีกรุงศรี First Choice แล้วก็มี ยู โอ บี แล้วก็จะมี เอส ซี บี นะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่บูธของ Accor Plus แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ ไหนช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าสิทธิพิเศษอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาสมัครในงาน ราคาสมาชิกจะเป็น เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ราคาเนี้ยสิทธิประโยชน์ใหม่ที่เราจะได้ใช้พร้อมกันที่เริ่มในวัน หนึ่ง ตุลาคม ก็จะมีห้องพักฟรีให้ทั้งหมด สอง คืนนะคะ สอง คืนนี้จะเป็นแบบห้องพักฟรีที่เป็นแบบ หนึ่งแถมหนึ่ง ได้ สอง ครั้งค่ะ แล้วก็สมัครในงานนะคะ อายุสมาชิกก็จะเป็นทั้งหมด สิบสี่ เดือน คือเริ่มสมัครวันนี้บัตรใช้ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมของปีหน้าค่ะ แล้วก็สิทธิประโยชน์ส่วนลดค่าห้องพัก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป สามารถใช้ส่วนลดค่าห้องพัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับโรงแรมในเครือ Accor ได้ทั่วโลกเลยค่ะ global แล้วค่ะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นที่เป็นข้อเสนอพิเศษ ส่วนลดค่าห้องที่เป็น Red Hot Room ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นในเอเชียแปซิฟิกยังคงมีให้เหมือนเดิม ส่วนส่วนลดค่าอาหารเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป จะมีส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับห้องอาหารโรงแรมในเครือ Accor ทั่วเอเชียแปซิฟิกตลอดทั้งปีไม่ว่าจะทานกี่ท่าน ไม่มีจำกัดจำนวนครั้งค่ะ
เนี่ยถ้ามีแอปพลิเคชันใช่ไหม Red Hot อยู่ตรงนี้ Red Hot จะแบบว่าเข้าง่ายมาก พี่กดเข้าไปใน Red Hot Room พี่เข้าไปเลือกที่โรงแรม พี่อยากไปโรงแรมที่ไหน อันเนี้ยจะมันขึ้นแค่ในเอเชียแปซิฟิกเพราะบัตรเราใช้ได้แค่ในเอเชียแปซิฟิกเนาะ
Bangkok อ่ะไทยแลนด์
Bangkok Thailand พี่กดลองเลือกดูว่าอยากไปวันไหนสุดก็ how many people กี่คนสองคนอยากใช้ห้องพักฟรีไหม
สองคน ไม่ไม่ฟรี
ไม่ฟรีอยากดู Red Hot Room เช็คได้เลย